งานเข้า ตำรวจจ่อหมายเรียกใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ปมรีสอร์ทดังรุกป่าสงวน ตำรวจทหารป่าไม้ กรมเจ้าท่าปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าต้นน้ำ น่าน บุกยึดรีสอร์ทหรูในหมู่บ้านสะบัน รุกป่าสงวนแห่งชาติภูคา ผาแดง หลังเพิกเฉยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก แม้ถูกดำเนินคดี ด้านพนักงานสอบสวนเตรียมออกหมายเรียกใบเฟิร์น พิมพ์ชนกให้ปากคำ ปมรีวิวที่พัก ด้าน พล.ต.ต.ปิยพันธ์ ภัคพงศ์ศิลป์ ผบก.ภจว.น่าน กล่าวว่าสำหรับกรณีปรากฏภาพใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ดารานักแสดงชื่อดัง รีวิวที่พักทำผิดกฎหมายดังกล่าว ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน สภ.บ่อเกลือ ออกหมายเรียกให้ดาราสาวเข้ามาชี้แจงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนดังกล่าวหรือไม่ ขณะเดียวกันช่วงเวลา 14 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังร่วมกับเจ้าท่าทำการสั่งรื้อถอนสะพานข้ามน้ำหว่าที่หมู่บ้านสะปัน รวมทั้งสิ่งก่อสร้างที่รุกล้ำลำน้ำหว่า รีสอร์ทหรูกลางหมู่บ้านสะปัน